ใบไม้ที่หายไปเนี่ยนะจริงๆแล้วมันมันเป็น บันทึก
ครับ
ชีวิตประจำวัน
อืม
แล้วคิดว่าส่วนหนึ่งที่มันกลายเป็นโอ้โหกวีนิพนธ์ซีไรต์เป็นกวีที่มียอดขายสูงสุดก็เพราะว่า หนึ่งมันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์
ครับ
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ หน้าประวัติศาสตร์ทั่วไปไม่มีก็คืออารมณ์ความรู้สึก
อืม
แล้วกวีสามารถถ่ายทอดตรงนี้ได้ว่าคุณอยู่กลางสถานการณ์รู้สึกยังไงคิดยังไง
อย่างดอกไม้จะบานล่ะครับ ความรู้สึกนึกคิดของแม่จี๊ดตอนที่เขียนกลอนบทนี้คืออะไรครับ
จุดเริ่มต้นมันก็คือตอนนั้นอะเราเป็นดาวจุฬาเอาบอกก็ได้
ครับ <laughs>
<laughs> ขึ้นปีสองแล้วเพื่อนในกลุ่มกิจกรรมคือไม่ใช่ดาวประเภทเอ่อออกงานสังคมอะไรนะแต่เป็นดาวกิจกรรมด้วย
อ่า ครับ
ก็เพื่อนบอกให้เขียนกลอนลงหลังปก
อืม
หนังสือรับน้องจุฬาปีหนึ่งหกคุณเป็นคนหนุ่มสาวเข้ามหาวิทยาลัยมาเนี่ย จุดประสงค์ที่แท้จริงมีอะไรบ้างนอกจากเรียนให้มันจบ
อืม
ก็เลยกลายเป็นบทกวีบทนั้นขึ้นมา
คิดไหมว่ากลอนบทนี้จะกลายเป็นเนื้อเพลงที่เป็นเพลงประจำเหตุการณ์เดือนตุลาไปเลย
เริ่มจากตอนนั้นเรา อยู่ในป่านะ แล้วมันก็กลายเป็นเพลงรับน้องทุกสถาบัน แบบคนรุ่นนั้นร้องกันได้ทุกสถาบันเลย แล้วอยู่ดีๆคุณต้นสุชาติชวางกูล
อืม
เอาไปร้องอัดเทปแล้วต้นตอนนั้นกำลังดังมากไงเพลงก็เลยกระหึ่มทั่วประเทศทุกคนรู้จักร้องได้
ครับ อืม ครับ กลายเป็นเพลงปลุกใจ
ไม่นะมันเป็นเพลงหวานหวานสมัยตอนหลังๆยังมีคนเอาไปร้องบนเวทีประกวดนางงามอะไรต่ออะไรเลย
<laughs> ครับ จากเพลงรับน้องวันนั้นนะ ตอนนี้เพลงในงานแต่งก็เอาใช้เหมือนกัน
ใช่คือความหมายมันประเภทว่าเอ่อ กว้างๆไงไม่บังคับว่าคุณต้องมาทำการเมืองอย่างเดียว
ถ้าพูดถึงการต่อสู้กับความอยุติธรรมเนี่ยผมนึกถึงอีกบทหนึ่ง อหังการของดอกไม้
สองบทนี้มันคู่กันนะดอกไม้จะบานจะเป็นเรื่องของคนหนุ่มสาวที่แสวงหาแล้วก็มีคุณค่าต่อสังคม ดอกเอ่ออหังการของดอกไม้นี่เขียนจากใจเลย ว่า ผู้หญิงเนี่ยนะ ตอนนั้นก็เริ่มมีเฟมินิสต์กระแสเฟมินิสต์มาจาก ต่างประเทศ มีการ ตั้งคำถามกับค่านิยม เราอยากจะบอกผู้หญิงทั้งหลายที่กำลังคิด ทั้งมีปัญหาหรือว่าคิดจะต่อสู้เรื่องนี้อยู่ว่า เฮ้ย เราต้องลุกขึ้นยืน ด้วยตัวเอง พิสูจน์ให้ได้ ว่าเรามีเราพร้อม
ครับ
ที่จะก้าวไปสู่ความเสมอภาคสิทธิเสรีภาพสตรีมีสองมือ มั่นยึดถือในแก่นสาร เกลียวเอ็นจักเป็นงานมิใช่ร่านหลงแพรพัน
อืม
สตรีมีสองตีนไว้ปลายปีนความใฝ่ฝัน ยืนหยัดอยู่ร่วมกัน มิหมายมั่น กินแรงใคร คำนี้นะยืนหยัดอยู่ร่วมกันเราไม่ได้จะไปสู้กับผู้ชายแต่ว่าเราจะยืนให้มันเสมอภาค
ครับ ความเสมอภาคที่แม่จี๊ดคิดวันนั้นมัน มันเสมอภาคหรือยัง
เรามีระดับความเหลื่อมล้ำทางเพศเนี่ยน้อยกว่าหลายประเทศในทวีปเอเชียแล้วกัน
ครับ
แต่ว่าก็ยังต้องพัฒนาซึ่งมาถึงวันนี้เนี่ยคิดว่ามันมาไกลมาก ยิ่งไปดูตามหน่วยงานตามอะไรต่างๆเนี่ยนะ จะมีผู้หญิงเป็นเป็นกลจักรสำคัญทั้งนั้นเลย
แม้แต่ในเวทีการเมือง เดี๋ยวนี้แคนดิเดตนายกหัวหน้าพรรคการเมืองก็เป็นผู้หญิงเยอะนะครับ
การ การเมืองเนี่ยเรารู้สึกอึดอัดที่จะพูดว่าอันนี้เป็นการเชิดชูสถานภาพสตรี
อืม
เพราะว่า มันเป็นเรื่องของคนจริงๆอ่ะ
ครับ
บางคนนะเข้ามาไม่เห็นทำอะไรเลย ไม่รู้จะพูดไง
ผมว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ว่ามาด้วยสถานะความเป็นผู้หญิง แต่มาด้วยสถานะอื่น
หรือว่าหรือว่ามาเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นผู้หญิงเก่งอะไรอย่างเงี้ย พูดไม่ได้เลย
การันตีใช้ในมุมการเมืองนี่ยกเว้นไว้ก่อน
ยกเว้น
อ่า แต่ในองค์กรในหน่วยงานรัฐเราเห็นผู้หญิงเก่งมาเยอะ
ที่ต้องใช้ความสามารถจริงๆ
ครับ
และความมั่นใจ
มันต่างกันไหมครับ เอ่อ การเคลื่อนไหวในสมัยนู้นกับสมัยนี้เนี่ย
โอ้ อันนี้อยากจะพูดนะคะ การเคลื่อนไหวในสมัยนู้นเป้ามัน ชัดเจนว่าจะเอาอะไร
ครับ อืม
สิบสี่ตุลานี่นะ ไม่ใช่โค่นทั้งระบบนะสิบสี่ตุลาคือเรียกร้องรัฐธรรมนูญแค่นั้นแหละขอดีๆไม่ให้ก็ต้องเดินขบวน
ครับ แล้วสมัยนี้ล่ะ
คิดว่าขบวนการต่อสู้กระจายเป็นหลายกลุ่มหลายความคิดมากขึ้นเพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่า เป้าเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
ไม่มีการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังว่าเอาอะไรก่อน
อืม
แล้วแต่ละกลุ่มก็ไม่สามารถประสานกันได้ก็เป็นธรรมดาของเสรีภาพที่มากขึ้นอ่ะ
จุดร่วมมันไม่ชัด อันนี้กลายเป็นจุดอ่อนไหมในมุมแม่เจ๊
ไม่กล้าไปว่าเขานะแต่ว่า แต่ว่าหลายครั้งที่เห็นว่ามัน มันแป๊กไปอะนะก็เพราะเหตุนี้แหละ
อ่า แม่จี๊ดเคยพูดถึงความต่างของสังคม ผมไม่แน่ใจว่านิยามของแม่จี๊ดคืออะไร
ในฐานะ ผู้ใช้ถ้อยคำเป็นอาชีพนักเขียนนักแปล กวี
ครับ
ก็คิดว่า สังคมเราเริ่มกลายเป็นสังคม ขอเรียกว่าบริภาษนิยม
แปลว่าอะไรครับ
บริภาษก็ด่าไง
<laughs>
อะไรอะไรก็ด่าด่าด่า
อ่า
มันเริ่มมาจากเรื่องสัพเพเหระจิปาถะอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ เป็นพฤติกรรมหรืออุปนิสัย ประจำถิ่นขึ้นมา
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้รู้สึกละอิดละอาใจไง ถ้อยคำนี้มันมีอานุภาพ มันทำให้มันครอบงำชีวิตและความคิดของผู้คน หรือทำลาย โดยที่เราไม่รู้ตัวหรอก เพราะถ้อยคำคือลมปากใช่ไหม พูดพูดพ่นพ่นไป เดี๋ยวมันก็ลืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยเกิดอาการ เบื่อการใช้ถ้อยคำ
ตัวแม่จี๊ดเองเบื่อการใช้ถ้อยคำ
ใช่ในสิบปีหลัง โอเคให้แปลนี่แปลได้นะ
ครับ
มันเป็นคำของคนอื่น แล้วก็ใช้ skill มาแปลเยอะแยะมากมาย แต่ว่าให้เขียนอะไรเกี่ยวกับการเมืองนี่ ไม่เอาดีกว่า
เบื่อแล้ว
มัน มันไม่ใช่เบื่อการเมืองนะ แต่มันเบื่อ เบื่อพฤติกรรมการเล่นถ้อยคำ เพื่อนำมารับใช้ความคิดที่บางทีมันก็ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรเท่าไหร่อ่ะ
อืม
แต่ว่าหรูมาก